เอาเลยครับ สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่คลิปรีวิวเกม Nioh สาม นะครับ หลังจากที่ผมเล่นไป ห้าสิบ ชั่วโมง แล้วก็หลังจากที่ผมเล่นจบไปนะครับ จะมาเล่าให้ฟังว่าประสบการณ์เล่นเป็นยังไงบ้างนะครับเกอ่าซึ่งในคลิปนี้ผมจะเป็นคลิปที่กึ่งๆรีวิวกับ กึ่งแนะนำผู้เล่นด้วยนะครับ ว่าเกมมันประมาณไหนนะครับสำหรับคนที่ลังเลที่จะตัดสินใจซื้อเนี่ย ควรจะซื้อมาเล่นดีไหมนะครับ อันดับแรกเลยเกม Nioh เนี่ยมันเป็นเกมแนวแอคชั่น นะครับ Open Field ไม่ใช่ Open World นะครับ ก็คือเป็นแผนที่แบบใหญ่ๆแบบเนี้ย ก็คือ ให้เราไปสำรวจเก็บของอะไรประมาณเนี้ย แล้วก็มีระบบเก็บเลเวล ระบบอาวุธคลาสต่างๆ ซึ่งอาวุธในเกมเนี่ยค่อนข้างเยอะนะครับ ต้องอธิบายก่อนว่าภาคเนี้ยสิ่งที่มันต่างไปจากภาคที่แล้วก็คือระบบคลาสนะครับ คลาสในเกมนี้มันจะมีให้ทั้งหมดสองคลาสก็คือคลาสซามูไรกับนินจา นะครับ ซึ่งผมจะบอกว่าคลาสซามูไรเนี่ยจะเป็นสายที่เน้น defense ตีแรงนะครับ ส่วน คลาสนินจาเนี่ยจะเป็นสายแบบ ใช้ระเบิดใช้เวทอะไรประมาณนี้ครับ ก็คือเป็นสายแบบเน้นระยะโจมตีระยะไกลนะครับ คือตีใกล้ได้แต่ว่ามันจะเปราะนะครับ แล้วก็ ซามูไรเนี่ย คือเหมือนจะเล่นง่ายนะ แต่ว่ามันต้องเล่นเหมือนภาคแรกๆครับ ก็คือต้องต้องกดรี stamina ตลอดเวลาในขณะที่เราตีก็คือเหมือนระบบที่เราเสีย stamina แล้วเราต้องกด ปุ่ม เหมือนแบบเป็นการแบ่งจังหวะหายใจอ่ะที่ที่ทำให้อ่าทำให้ stamina มันกลับฟื้นขึ้นมาประมาณนี้ ซึ่งมันจะเหมือนต่างจากพวกนินจานินจาคือมันสามารถแบบไปหวดตรงๆได้เลย แล้วมันก็สามารถตีได้นานกว่าอะไรประมาณนี้แต่ข้อเสียคือตัวละครมันค่อนข้างเปราะบางอะไรประมาณนี้ แต่จริงๆเราเราสามารถเล่นคลาสไหนก็ได้นะครับ แต่ว่า สิ่งหนึ่งที่ผมรู้สึกว่ามันเล่นทั้งสองคลาสไม่ได้เลยก็คือ stat ตัวละครเนี่ย มันจะต้องเลือกอัพอย่างใดอย่างหนึ่ง อย่างเช่นว่าถ้าเราเลือกเล่นนินจาเราก็ต้องอัพเป็นสายนินจาไปเลย เลือกเล่นซามูไรก็อัพสายสายซามูไรไปเลย คือไม่รู้นะสำหรับผมเอาความประสบการณ์หรือว่าความคิดส่วนตัวผมผมว่ามันดูขัดแย้งอย่างหนึ่งคือ ผมรู้สึกว่ามันไม่สามารถเล่นสองสายได้อย่างสมบูรณ์แบบ ก็คือเหมือนเพราะว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยเราก็ต้องเลือกเล่นสายใดสายหนึ่ง ถ้าเราถ้าเราไม่พอใจกับสายที่เราเล่นเราก็ไปรี stat ได้นะครับ เวลาเรารี stat เราต้องกลับไปที่ map map แรกที่เป็น map บ้านของเราก็คือไอ้ map Eternal Rift นะครับผม ซึ่งแบบนี้สามารถ ถ้าผมจำไม่ผิดนะแบบเนี้ยไปกดตรงตรงศาลเจ้าตรงเนี้ยสามารถกดรี stat ได้นะครับ ไม่แน่ใจว่าศาลเจ้าดูทั่วไปกดรีได้ไหม อืม นะครับ <coughs> เกมนี้เนี่ยนอกจากการเก็บเลเวลแล้วเนี่ย มันก็จะมีการฟาร์มของนะครับ ฟาร์มของของเกมนี้ก็จะมีการเปิดกล่อง ฟาร์มนู่นฟาร์มนี่เพื่อไปเอาเอาไปอัปเกรดอย่างเงี้ยทำให้ตัวละครมันจะค่อยๆเก่งขึ้นบางอันก็ ปลดล็อก skill ปลดล็อกความสามารถอะไรอย่างเงี้ยมันก็มันก็ ให้เราแบบ ไปฟาร์มเก็บเอาเรื่อยๆตาม map นะมี quest อะไรเงี้ยซึ่ง ผมจะไม่ลงลึกรายละเอียดเพื่อพวกพื้นฐานมากนะครับ เพราะไม่งั้นมันจะกลายเป็นเกมที่ มันเขาเรียกว่าไงนะ มันจะกลายเป็นคลิป tutorial มากเกินไปนะครับ แต่ ให้พูดถึงเชิงว่าเกมเนี้ยมันเป็นยังไงนะครับ ผมว่าเกมเนี้ยมันค่อนข้างที่จะ asset น้อย asset น้อยในความหมายนี่คือเกมมันจะวน loop อยู่ไม่กี่อย่างก็คือการตีฐาน เจอบอส แล้วก็เก็บของอะไรประมาณนี้ asset มาให้ทำไม่กี่อย่าง quest ก็จะมีแค่แบบเคลียร์บอส เคลียร์ศัตรู เคลียร์ area ไปเก็บของอะไรประมาณนี้มันไม่ได้แบบว่า pattern ในการเล่นน่ะมันไม่ได้ซับซ้อนนะครับ คือเกมมันง่ายมาก มันเข้ามันเข้าใจง่ายมากๆเลย casual มากๆเลย แต่ว่า ในระดับความยากของเกมเนี่ย อย่างที่รู้ๆกันคนมักจะไปเปรียบเทียบกับเกมเกม Nioh อ่ะชอบไปเปรียบเทียบกับเกม Series Souls ถ้าถามว่า ระหว่างเกม Series Souls กับกับเกมเนี้ย อันไหนดีกว่าส่วนตัวนะผมให้ Series Souls กินขาดเลย จริงๆแล้วเกมเกมเนี้ยถ้าจะให้มองเป็นเรื่องของบริบทอะ เกม Nioh มันมันคือเกมฟาร์มครับ คือเหมือนกับว่าคุณเคยเล่น Diablo ไหมครับ เวลาคุณเล่น Diablo จบอะคุณอาจจะช่วงแรกๆที่คุณไปเก็บเวลเนี่ยคุณอาจจะได้ของที่เป็น คลาสที่เป็นของสีขาว สีน้ำเงิน สีเหลืองอะไรประมาณนี้พอพอคุณเล่นจบอย่างเงี้ย ไประดับความยากที่สูงขึ้นอะไรเงี้ยเกมนี้จะมีระดับความยากที่สูงขึ้นมันเรียกว่าเอ่อนี่ครับ เป็น Shogun Journey ก็คือ เป็นระดับความยากที่สูงกว่าคือต้องเล่นให้จบรอบหนึ่งก่อนพอหลังจากเล่นจบไปแล้วเนี่ยมันก็จะมีของที่เป็นสีขั้นใหม่เป็นสีขั้นที่สูงกว่าขั้นสีเหลืองอะไรเงี้ยจะเป็นขั้นสี เขียวสีสีเขียวสีแดงอะไรก็ว่ากันไปนะครับซึ่ง ซึ่งผมจะบอกว่ามันค่อนข้างที่จะ มันเป็น pattern เกม อาร์ พี จี ทั่วๆไปนะเป็นแบบ pattern แบบว่า อาร์ พี จี grinding อะไรประมาณนี้ครับ ซึ่งมันก็ฟาร์มไปเรื่อยๆอะไรประมาณนี้เกมก็ไม่ค่อยมีอะไรพอเล่นรอบสองบอสก็จะยากกว่าอะไรประมาณนี้ยากกว่าตีแรงกว่าเดิมอะไรประมาณนี้ซึ่ง ก็รู้สึกว่า มันก็ไม่ได้มีอะไรแปลกใหม่มากไปกว่านั้นถามว่ามันมีคอนเทนต์ร้อยชั้นเหมือนภาคที่แล้วไหม ก็อันนี้ยังไม่รู้เหมือนกันเพราะว่าผมเพิ่งเล่นจบแล้วก็เพิ่งเพิ่งแบบว่าไปเล่นโหมดยากได้แบบไม่กี่ map เองนะครับ ส่วนถ้าถามว่าต่างจากภาคหนึ่งกับภาคสองไหมผมตอบเลยว่ามีความต่างอยู่พอประมาณ ความต่างของระหว่างภาคหนึ่งกับภาคสองอันนี้อันนี้หลายคนอาจจะไม่รู้ผมไม่แน่ใจนะว่าทุกคนรู้สึกเหมือนผมหรือเปล่าว่า เอ่อสายเวทในภาคหนึ่งกับภาคสองมันเก่งมากเก่งถึงขั้นแบบว่า คือมันยืนไล่เวทได้เฉยมันก็ชนะศัตรูแล้วอะแต่ภาคเนี้ย สายเวทอะโดน nerf โดน nerf damage ไปเยอะมากส่วนไอ้ที่เป็นสายซามูไรสายดาบสายอะไรเงี้ยสาย melee ที่แบบว่า สู้ระยะประชิดอะผมจะบอกว่ามันปรับให้มันเก่งพอๆกันหรือบางทีอะ ผมเห็นบางคนที่เขาเล่นอะไม่เก่งกว่าสายเวทอีก damage มันแรงกว่าครับแล้วก็ตัวละครมันถึกมันแทงได้แล้วคือ คือไม่ใช่ว่า เหมือนภาคที่แล้วอะไล่เวทได้แถมยังอึดอีกอะไรเงี้ยแถมยังแบบว่าตีไม่เข้าอีกอะไรเงี้ยคือมันกลายเป็นว่ามันต้องเลือกเล่นสักสายหนึ่งครับถ้าเล่นสายนินจาสายไล่เวทมันก็จะ ค่อนข้างที่จะต้องเสี่ยงกับการโดนบอสตบทีเดียวร่วงอะไรเงี้ยบ่อยบ่อยครั้ง เกมมันมีแบบว่า spawn kill เยอะนะครับ ยิ่งฉากหลังๆเนี่ย spawn kill คือเล่นๆไปอยู่แล้วแบบ เอ้ยโดนอะไรตายก็ไม่รู้อะไรเงี้ย ซึ่งมันคือเกมเวลามันโดนมันตะลุมบอลเนี่ยมันเวลาบอสมันตีเงี้ยมันมันจะมั่วซั่วไปหมดนะครับ ซึ่งมันทำให้ เราโดนลูกหลงตายได้ง่ายมากๆนะครับ แต่ว่าเกมนี้คือตัวช่วยมันเยอะนะครับ ถ้าเทียบแบบสมมติว่าเทียบกับซีรีส์โซอะตัวช่วยมันจะค่อนข้างเยอะ เราสามารถเรียก summon ใส่ buff อะไรเงี้ย คือเราใส่ shortcut skill skill ได้แปดช่องอ่ะคิดเอาแล้วกัน จริงๆมันมันน่าจะใส่ได้ไปรวมๆกันทั้งหมด อ่าหกช่องมั้งถ้าจำไม่ผิด อืมประมาณหกช่อง แต่ว่าไอ้ช่องหนึ่งมันจะเหลือไว้ให้แบบใส่ยา เพราะว่าเวลาอัพเต็มจริงๆมันมันจะปลดประมาณหกช่องหกหกช่องนะครับผม แล้วก็รวมกับ skill ที่ เราใช้ได้ ประจำคลาสนะครับ ประจำคลาสก็คือใช้ได้อีกประมาณสาม skill อะไรประมาณนี้เนี่ยเราสามารถสลับ skill สลับคลาสอย่างนี้ได้เลยเว้ย แต่อย่างที่ผมบอกสุดท้ายแล้วมันก็อยู่ stat ที่ตัวละครเราอัพอยู่ดีนะครับ แต่ถามว่า โดยรวมแล้วบริบทของคนซื้อเกมนี้มันสำหรับคนที่อยากหาเกมฟาร์ม อยากหาเกม co-op อะไรเงี้ย ซึ่งถามว่ามันเล่นได้ไหมก็เล่นได้แหละ แต่ถามว่าถ้าผมเล่นจบไปแล้วเนี่ย คะแนนความพึงพอใจในเรื่องของ pattern gameplay ต่างๆ เนี่ย ผมให้อยู่ที่เจ็ดคะแนนนะ มันเล่นอยู่ มันอยู่ในเกณฑ์ที่บอกเล่นเพลินๆ ก็โอเคอะอะไรประมาณนี้ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้แบบว่าแย่อะไรมากเลยประมาณนี้คือ gameplay เนื้อเรื่องอย่างเดียวอะเนื้อเรื่องอย่างเดียวนะ progress ของเนื้อเรื่องอย่างเดียวจะอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบ ชั่วโมง ถ้าคุณฟาร์มตาม map เนี่ยก็จะอยู่ที่ประมาณ โหตอนคือตอนนี้ผมเล่นประมาณ ห้าสิบ ชั่วโมงเนี่ย ผมยังฟาร์มไม่หมดเลย ก็คือมันยังมีของที่ต้องเก็บอีกนะครับ ต้องเก็บแบบพวกวิชาต้องปลดล็อกกระบวนท่าดาบแบบอาวุธอะไรต่างๆเนี่ยซึ่งมันเยอะมากครับ มันเป็นคือรอบเดียวไม่มีทางเก็บหมด ผมใช้คำนี้ นะครับ รอบเดียวคือไม่มีทางเก็บหมดเลยนะครับ อ่ะแล้วในเรื่องของด้านของออนไลน์เนี่ยนะครับ ออนไลน์เกมเนี้ยนะครับ ค่อนข้างออนไลน์ง่ายกว่าเกมซีรีส์โซ นะครับ ตรงที่มันมันคือระบบออนไลน์คล้ายๆกันเลย ก็คือใส่รหัสแล้วก็จอยห้องอะไรประมาณเนี้ย อันนี้คือชายตรงนี้มันไม่สามารถที่จะ มันไม่สามารถที่จะ เขาเรียกว่าไง มันไม่สามารถสามารถที่จะสับไป summon เรียกคนได้ มันจะเรียกได้แค่บางที่ที่เป็นหน้าห้องบอสเนี่ย มันถึงจะ summon คนเรียกมาได้ แต่เราสามารถไปช่วยคนอื่นได้โดยการใช้ เลือกเข้าเมนูคำว่า become a visitor นะครับ เป็นแบบผู้มาเยือนอะไรประมาณเนี้ยเออแต่ว่า พูดถึงประสบการณ์เล่นออนไลน์เนี่ย เกมเนี้ยประสบการณ์เล่นออนไลน์ค่อนข้างที่จะ อยู่ในเกณฑ์ที่ไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่ สมมุติผมลองให้ทุกคนจินตนาการว่าผมไปช่วยคน ออนไลน์เนี่ย ผมไปช่วยแม่งแบบว่าโคตรบ่อยเลย ช่วยแบบว่า ให้หลายๆคนผ่านฉาก แต่จะมีคนบางประเภทที่เขาไม่ค่อยที่จะชอบกด skip ฉาก เอาจริงๆนะ คนที่เวลาเขามาช่วยผ่านฉากอะ คือ <laughs> นึกภาพออกไหมว่าคุณต้องมาดูเขาเขาเล่นแบบผ่านฉากหลายๆรอบอะแล้วคุณต้องมานั่งดูฉาก cutscene เดิมๆหลายๆรอบ ค่อนข้างเซ็งเหมือนกันนะแต่จริงๆแล้วถ้าถ้าเป็นไม่ได้นะจากใจคนที่ไปช่วยคนอื่นสู้อะ แนะนำให้ skip ผ่านไปเลยแล้วเวลาคนไป ช่วยคนอื่นสู้อะคุณก็สามารถที่จะ เขาเรียกว่าไงสามารถไปดูย้อนหลังได้อะไรเงี้ยดูย้อนหลังก็ได้หรือจะไปดูกับห้องอื่นก็ได้ยังไงคุณก็ได้ดูซ้ำๆอยู่ดีอะไรประมาณเนี้ยแล้วก็ แล้วก็การหาห้องเนี่ยมันจะเจอเฉพาะในโซนเดียวกันโซนที่ใกล้กันมากจริงๆเพราะว่าอะไรรู้ไหมครับ คือตอนผมเช็คในเซิร์ฟเวอร์ Steam อ่ะมีคนออนไลน์อยู่ประมาณสัก ห้าหมื่นคนได้ แต่เวลาเจอห้องอ่ะเจออยู่ไม่กี่คนเหมือนเจอเฉพาะคนโซนเดียวกันอ่ะแบบเหมือนเจอเฉพาะคนไทยแล้วแบบว่า พอช่วงดึกๆหน่อยก็หาคนไม่ค่อยเจอแล้วอะไรประมาณนี้คือผมอะเล่นไปเร็วมากแล้วผม ดูจาก achievement ที่ผมปลดล็อกได้ผมอาจจะปลดแค่ achievement ตัวที่ผมมี อาจจะมีเพียงแค่ ห้าเปอร์เซ็นต์ ของผู้เล่นทั้งหมดที่ปลดล็อกได้แล้วผมไปหาห้องอะเรียกคนมาช่วยไม่ไม่มีเลย ผมต้องกดเรียกนานมากนานกว่าจะมีคนมาช่วยอะไรประมาณนี้ซึ่งมันก็ว่า progress ในเรื่องผมเดินไปไวอะไรประมาณนี้คนอื่นเขายังตามไม่ทันอะไรเงี้ย ก็ก็อันนี้ก็จะเป็นอีกแบบอีกมุมมองนึงที่ผมอยากจะบ่นให้ฟังแล้วก็ เวลาไปช่วยคนอื่นอ่ะมันมันเหมือนมันไม่จำกัดเลเวลเหมือน Dark Souls ไว้คือมันเลเวลเท่าไหร่คุณคุณก็ไปช่วยเลเวลแบบที่ต่ำกว่าคุณได้ตลอดอะไรเงี้ยซึ่ง จะบอกว่ามันก็มีมันมันก็เป็นข้อดีนะครับซึ่งมันหมายหมายถึงว่าความช่วยเหลือมันทั่วถึงกันอะไรประมาณนั้นแต่ผมคิดว่าพอเกมมันเก่าไปมากๆเกมมัน เกมมันแบบเซิร์ฟเวอร์อาจจะมีโอกาสที่จะร้างได้อันนี้อันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งก็คือผมคิดว่า เอ่อถ้าจะเล่นอ่ะให้เล่นช่วงที่มันยังมีคนเล่นดีกว่าอะไรประมาณนี้เพราะว่าเกมมันยากพอประมาณนะครับบอสบางตัวเนี่ยคือต้องเข้าใจว่าเกม เกม Nioh มันมันมีมันมีเขาอย่างหนึ่งที่ผมอยากจะบอกกับท่านผู้ชมว่า มันมีเขาอยู่อย่างหนึ่งก็คือ บอสในเกมเนี้ยค่อนข้างออกท่าเร็วตีเร็วสมมติว่าถ้าคุณสู้กับมันตัวตัว ถ้าเทียบกับเกม Souls ที่เป็นเกมเนียม Souls ที่แบบเป็นเกมอื่นนะ คือมันจะมีจังหวะให้เราเข้าไปตีบอสจังหวะออกถอยออกจากห่างบอสอะไรประมาณนี้มันจะมีจังหวะพวกนี้อยู่มันจะมีแบบว่า timing พวกนี้อยู่แต่ว่า Nioh เวลาเล่นคนเดียว บอสจะตีเร็วมากแล้วคุณแทบจะเอาเวลาทั้งหมดไปกับการหลบ หลบแล้วก็ชาร์จ แล้วก็ไล่เวทกลับอะไรเงี้ยหาจังหวะสวน ซึ่งมันยากมากเลยแต่ว่าถ้าเป็นสายซามูไรในสายซามูไรในภาคนี้มันค่อนข้างที่จะแทงได้เรียกว่า เวลาสู้กันแบบตัวต่อตัวมันพอไหวแต่สายเวทก็จะลำบากหน่อยประมาณนี้นะครับ ซึ่ง มีอย่างหนึ่งที่ผมอยากจะบ่นในเกมนี้ก็คือ เกมมันค่อนข้างใช้ pattern ซ้ำๆนะครับก็คือหมายความว่า คือผมก็มองว่าเกมเนี่ยมันก็น่าคือมันเกมมันทำภารกิจแยก มี side quest มีภารกิจที่แบบ teleport ไป map อื่นแล้วก็ต่อสู้อะไรเงี้ย ซึ่งผมจะเล่าให้ฟังว่านี่ผมน่าจะเล่นไปประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ละแบบหมายถึงว่าเนื้อหาที่เป็น เอ่อ quest สำรองอะไรเงี้ยจริงๆมันน่าจะหมดแล้วแหละ มันน่าจะเหลืออีกไม่กี่ quest แล้วแหละ ดูจากใน achievement นะนะ มันมันปลดใกล้หมดแล้ว แต่ผมก็เลยมาจะมาเล่าให้ฟังว่า ในเนื้อเรื่องหลักอ่ะ ผมว่าผมเสียดายอย่างหนึ่งคือมันไม่น่าเอาบอสที่เป็นเป็นบอส reuse อะบอสที่แบบจากภาคก่อนๆอะเอามาใส่ อันนี้คือข้อข้อเสียเลยมันก็ประมาณว่า เอ้ย โอ้โห มันเอาบอสแผนที่หลักมาเอาบอสเอามอนตัวเก่าอ่ะบอสจากภาคเก่ามาใส่อะไรเงี้ยแล้วมันรู้สึกว่าเออเฮียมันน่าจะเป็นของใหม่นะ คือตาม map ก็จะมีมอน reuse เต็มไปหมดอยู่แล้วอ่ะ คือกลายเป็นว่าบอสภาคเก่าก็ต้องมาสู้กับบอสภาคเก่าอีก คือใจจริง ๆ เราอยากสู้กับบอส ที่มันเป็นตัวใหม่ แต่จริงๆ เกมทั้งเกมอ่ะผมอย่างที่ผมบอกอ่ะมันเต็มไปด้วย asset ซ้ำๆทั้งบอสทั้งศัตรูทั้งอะไรก็แล้วแต่เรื่องระบบการเล่นอะไรก็แล้วแต่ มันจะมีบางอย่างให้มันเปลี่ยนไปจริง ๆอะไรเงี้ย เออแต่อีกอย่างหนึ่งที่ผมชอบมากก็คือไอ้เวลาเก็บโคดามะ point มันใช้ได้ทั้งเกมแล้ว มันไม่เหมือนภาคก่อนภาคก่อนเวลา เราไปขึ้นแผนที่ใหม่มันก็จะเริ่มเก็บใหม่หมดทุกอันเลยประมาณเนี้ย อันนี้ผมมองว่า ผมมองว่าอันนี้เป็นข้อดีนะเหมือนเก็บครั้งเดียวไปเลย แล้วมันก็เอาแต้มไปอัพ map อื่นได้เลยประมาณเนี้ยซึ่งมันก็เป็นข้อดีเหมือนกัน แต่ คือ trick คือช่วงแรกๆอ่ะ ผมแนะนำให้อัพยาก่อน อัพ rate drop ยาเยอะๆก่อน แล้วก็ พอเวลาเล่นไปเนี่ยมันพอมันมียาใช้เกมมันก็จะพอเล่นง่ายขึ้นอย่างเงี้ยแต่ถ้าคุณไม่อัพ rate ยา คุณไม่คุณไม่อัพ rate drop ยา คุณไปอัพ damage อัพอย่างอื่นเลยประมาณประมาณนี้ซึ่งมันจะทำให้เกมมันเล่นยากมากนะครับ ผมไม่แนะนำว่า ต้องไปอัพอย่างอื่นก่อนแนะนำให้อัพ drop ยาเยอะๆก่อนผมว่าเป็นเป็นการเล่นที่ง่ายสำหรับผู้เล่นเริ่มต้นนะครับ แต่ถ้าใครรู้สึกว่าเฮ้ยโอ้โหแม่งเก่งมากไม่โดน damage เลยก็จะไปอัพอันอื่นก็เรื่องของคุณอันนี้อันนี้ผมแนะนำเทคเทคนิคสำหรับคนที่เขาเล่นใหม่ๆนะครับ แล้วก็ไม่ได้มีประสบการณ์เล่นกับ เกมเหล่านี้มากนะครับ แล้วก็เวลาไม่เจอคนก็อย่าลืมไปกดเรียก summon นะครับ เรียกคนมาช่วยได้ตลอดนะครับ ส่วนไอ้เวลาจะเรียกคนมาช่วยก็บางทีเราได้มาจากการที่เราไปช่วยเหลือคนอื่นแล้วเราจะได้ถ้วยมานะครับ หรือไปการสู้กับไอ้ summon สีแดงแบบนี้ นะครับ เราก็จะได้มาเหมือนกันอะไรประมาณนี้ ภาคนี้นะครับมีระบบ ที่เรียกว่าการปรับแต่ง combo ได้นะครับ เราจะเลือกเลยว่า เราอ่ะอยากได้ท่าไหน อืมอยากได้ท่าไหน อยากได้แบบ step แบบไหนต่อ skill ยังไงนะครับ ซึ่ง ผมว่ามันมันดีมากนะครับ ซึ่งซึ่งผมว่าเป็นอะไรที่ดีมาก แล้วก็แล้วก็อาวุธ อาวุธก็มีการเอ่อมีท่าพิเศษอะไรเงี้ย นอกจากมันจะมี element มี เกรด มี op ต่างกันแล้วเนี่ย มันจะมีท่าพิเศษให้ด้วยนะครับ มีท่าพิเศษติดอาวุธ มี buff มีมี buff มียัน มีอะไรพวกนี้ครับ มี summon คือ option ในการเล่นน่ะ ตัวช่วยมันเยอะ พยายาม พยายามเล่นแล้วได้ของมาแล้ว พยายามสำรวจกดอ่านทุกอย่างที่ของที่เราได้มา คือถึงถึงไม่รู้ก็อย่างน้อยก็เอามาลองใช้ก็ดี จะได้รู้ว่าของที่เราใช้คืออะไรนะครับ ส่วน stat เนี่ยก็แนะนำให้อัพ อัพถ้าคุณสมมติว่าคุณเล่นสายนินจาเนี่ยคุณก็อัพสายนินจาไปเลย แล้วก็เกลี่ยเฉลี่ยแต้มไปเป็นสายอื่นด้วย แล้วก็เพื่อที่จะให้มันใส่ของได้นะครับ ของเวลาใส่เนี่ยก็แนะนำให้ใส่เป็นเซตเดียวกันนะครับ ใส่เป็นเซตเดียวกันเลย เพราะว่ามันจะบวก stat พิเศษประมาณนั้น ส่วนหลังๆเนี่ยมันมีของแบบพวกของเกรดสูงๆมา แต่ว่าผมก็ยังใส่ไม่ได้อยู่ดีก็คือแบบ มันก็ยังแบบว่ามันไม่ครบเซตอะเอาง่ายๆมันต้องให้ครบเซตอะมันถึงจะเห็นผลในการใช้งานมากๆอะไรเงี้ยอืม ก็โดยรวมโดยรวมนะ มันก็จะมีเกมนี้แหละ ก็จะมีข้อดีข้อเสีย แล้วก็โดยรวมก็เกมก็ไม่ได้กินสเปคมากนะครับ ใช้ตัว Engine เดิม Engine เดิมแล้วก็เขาเรียกว่าไงอะผมแทบรู้สึกว่ามันเล่นแล้วไม่ lag ไม่กระตุกไม่อะไรเลยนะครับ จังหวะศัตรูที่มันลุมตะลุมมอนกันเยอะ เรียก summon มาเยอะๆ ก็เกมก็ไม่กระตุกนะครับ ก็ยังถือว่าเขายัง optimize มาได้ดี นี่คือเหตุผลว่าทำไมเขาถึงใช้ Engine ตัวเก่านะครับ ส่วนในด้านรายละเอียดอื่นๆเนี่ยนะครับ ก็ไม่น่าจะมีอะไรแล้วนะครับ เกมก็จะฟาร์ม loop ซ้ำๆไปจนกว่ามันจะจบนะครับ เบื่อก็ไปเล่นรอบใหม่ เอาของเกรดที่มันตรงมันจะ up class level ของแบบจะ drop tier สูงขึ้นเรื่อยๆเลยประมาณนี้ นอกนั้นมันก็ไม่มีอะไรแล้ว มันนอกนอกนั้นมันก็มันก็ไม่มีอะไรแล้วครับสำหรับเกมนี้ ตั้งแต่ต้นจนจบก็ถือว่า ถือว่าสนุกอยู่นะครับ สนุกอยู่เล่นกับเพื่อนง่าย co-op ง่าย ไม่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 เล่นแบบเขาเรียกว่าไม่จอยห้องยากเหมือน Dark Souls นะครับ โดยรวมอ่ะให้ประมาณเจ็ดคะแนนที่มันได้เจ็ดคะแนนอ่ะแต่เอาจริงๆนะ ถ้าคนไม่ชอบเลยอ่ะก็อาจจะไม่ชอบเลย เพราะว่าเกมมันไม่ได้แบบ ถ้าให้เทียบคำพูดเปรียบเทียบที่ดีที่สุดก็คือ ผมไม่ได้จะไปเปรียบเทียบกับเอลกับ Elden Ring นะ ผมพยายามจะให้ทุกคนเห็นภาพว่า เวลาคุณเล่น Elden Ring เนี่ยเวลาคุณเดินไปใหม่ เวลาคุณเดินไปไหนในแผนที่คุณก็จะเจออะไรใหม่ๆ asset ใหม่ๆตัวตัวละครศัตรูอะไรเงี้ยใหม่ๆมันอาจจะมีซ้ำบ้างแหละ แต่ว่ามันอาจจะมีลำดับเหตุการณ์อะไรที่เราเห็นแล้วแบบโอ้อะไรวะเนี่ยอะไรประมาณนั้นนึกภาพออกปะ บี เอ็น พี ซี ตรงนั้นเล่าเรื่อง เอ็น พี ซี ตรงนี้อะไรเงี้ยมันมันมีการแบบให้เราไปทำนู่นทำนี่ทำหลาย ๆ อย่าง ไม่ใช่แค่ตีมอนกับพูดคุยอย่างเดียว แต่เกมนี้มันจะมีแค่ตีฐานเก็บของ คุยกับ เอ็น พี ซี ตีมอน เก็บของอะไรเงี้ยวนอยู่อย่างเงี้ยทั้งเกมเลยประมาณเนี้ยครับ อืม ทั้งเกมเลย มันจะมีอยู่แค่นี้ทั้ง loop ทั้ง loop ของเกมเลย แล้วก็เนื้อเรื่องอะไรก็ cutscene อะไรก็ถือว่าทำดีนะครับ อยู่อยู่ที่คนชอบนะครับ มันเหมาะสำหรับเกมที่คนอยากได้เกมฟาร์มอยากได้เกมที่มันเล่นนานๆอะไรประมาณนี้แต่ผมว่าอายุเกมของพวกเกมแนว Souls อ่ะมัน <coughs> อย่างเกมแบบพวกตระกูล Dark Souls อ่ะเนื้อเรื่องมันไม่ได้ยาวขนาดนี้ อันนี้ยาวแต่ว่ามันซ้ำซากเลยประมาณนี้ก็จะมีบอสใหม่มาผสมอยู่บ้างประมาณนั้น มีบอสเก่ามารวมกันอยู่บ้างอะไรประมาณนั้นนะครับ แต่โดยรวมแล้วอ่ะก็นั่นแหละ ก็อยู่ในเกณฑ์ที่แบบเล่นเพลินๆฟาร์มได้เรื่อยๆนะครับ ผมให้เจ็ดถึงสิบคะแนนแล้วกันสำหรับเกม Nioh สาม นะครับ แต่สำหรับผมเนี่ย อีกความเห็นหนึ่งคือผมรู้สึกว่าเกมมันราคาแพงไปนิดนึง มันขายราคาอยู่ สองพัน ใช่ไหมครับ ราคาจริงๆกับคุณภาพจริงๆอ่ะที่ผมอยากจะให้จริงๆผมเนี่ยผมคิดว่ามันน่าจะอยู่ประมาณ พันต้นๆ ไม่เกินพันห้า ประมาณนี้ ผมว่ากำลังดีนะครับสำหรับคอนเทนต์ที่มันมีทั้งหมดภายในเกม เกมมันยาวเพราะอะไรรู้ไหมครับอย่ามันเกมมันยาวเพราะมันต้องไม่เปิด map แค่นั้นเอง ถ้านอกจากเปิด map แล้วคอนเทนต์มันก็ไม่ได้มีอะไรมากนะครับ อาจจะมี asset ใหม่ๆในแต่ละแบบอะไรเงี้ย แต่มันก็ไม่ได้ต่างเลยจากเดิมหรอก ผมผมจากที่เท่าที่เล่นนะครับ อืม ประมาณนี้แล้วกันเนาะ สำหรับคลิปนี้ผมต้องขอบคุณมากๆนะครับ ที่เข้ามารับชมนะครับ ถ้าเกิดว่าผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ ก็มีอะไรก็ คอมเมนต์เอาไว้ใต้คลิปแล้วกันนะครับ สำหรับวันนี้คลิปนี้ต้องขอลาไปก่อน สวัสดีทุกคนครับ ไปแล้วครับผม